เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับมาเจออีกครั้งหนึ่งใน Ananmoney นะครับช่วงนี้ผมไม่ได้พูดถึงเหรียญนะครับผมที่เป็นเหรียญ meme token art token นะครับผมหรือเหรียญอะไรเลยเพราะว่าหลังจากทำ นิทรรศการไปนะครับผมแล้วก็ไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่แต่ช่วงนี้เราจะกลับมาทำกันอีกครั้งนะครับผมไม่ได้ทิ้งหายไปไหนนะครับเรายังถืออยู่ในกระเป๋าของเรานะครับผมแต่ก็บางเหรียญแล้วก็ fade ราคาลงมานิดนึงนะครับผมว่ารู้สึกว่ามันไม่ได้ตอบโจทย์เราสักเท่าไหร่นะครับผม สิ่งหนึ่งที่เราควรจะต้องรู้นะครับผมก็คือหลายๆอย่างเนี่ยมันไม่ได้ มันไม่ได้ work หรือ perfect ขนาดนั้นนะครับมันอาจจะแบบดีสำหรับเรานะครับผมหรือไม่ดีสำหรับเรานะครับถามว่าผมก้มหน้าทำอย่างนะผมผมกำลังดูงานไปอยู่นะครับ สำหรับใครนะครับผมที่เพิ่งเข้ามานะครับผมและรู้จักชิบะนะครับผมจากอะไรหลายอย่างก็ว่ากันไปนะครับเหรียญที่เอาไว้เก็งกำไรเหรียญกาวเหรียญเอ่อไม่มีหาเหเวนตะไลอะไรนะครับผมบางคนก็อาจจะคิดอย่างนั้นซึ่งสำหรับผมที่เป็น แม็กซิมิเลียนชิบะ คือต้องบอกก่อนนะอันนี้ต้องแยกประเด็นนะครับผมอันนี้ต้องบอกให้ชัดเจนก่อนเลยว่าเราไม่ได้แนะนำให้คุณมาซื้อเหรียญตามผมนะครับผมเพราะผมซื้อเพราะผมชอบในส่วนของผมเองอยู่แล้วนะผมได้กำไรของผมเองไปแล้วนะครับผมแล้วก็ไม่ได้ต้องการให้คุณเข้ามาในช่วงเวลาวิกฤตอย่างนี้นะผมถามว่าคุณจะมีโอกาสที่เติบโตในเหรียญพวกนี้ไหมผมก็ต้องตอบนะครับผมว่ามีโอกาสเช่นเดียวกันครับผมแต่ในสิ่งที่มีโอกาสนั้นเนี่ยในเชนใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นมาอย่าง Aptos อย่าง Sui อย่างเงี้ยครับผมมันเริ่มมันเริ่มน่าสนใจมากกว่าเพราะว่าสิ่งที่มา จัดการนะครับผมมัน manage มันเนี่ยมันไม่ใช่เป็นแค่กลุ่มคนที่เป็น อันอันโนนอะ anonymous อย่างครับผมเลยคือเราไม่รู้จักอย่างเงี้ยอย่างไซโตชิคุซามะอย่างเงี้ยหรืออย่างเอ่อเรียวชิอย่างเงี้ยซึ่งเราไม่รู้จักเขานะครับผมแต่เรารู้สึกมีความเชื่อมั่นแต่กับคนที่เป็น ระดับ top tier ของโลกอ่ะคนที่ทำ Facebook นะครับผมหรือคนที่ทำ Meta นะครับผมมา จัดการเกี่ยวกับพัฒนา Sui พัฒนา Aptos อย่างเงี้ยหรือคนที่มีความสามารถนะครับผมด้านพวกนี้มาทำโดยเฉพาะเนี่ยเรากลับมองข้ามไปนี่ถือเป็นเรื่องแย่นะนี่เขาคุณให้ผู้คุยฟังนะครับผมในคลิปหน้าจะมาพูดถึงเรื่อง Aptos กับ Sui ให้ฟังนะครับผมซึ่งผมมองว่าก็คืออนาคตส่วนหนึ่งของโลกเหมือนกันนะครับ โอเคเรากลับมาส่วนของ Metaverse ของ SHIB นะครับผม SHIB มันมีเคยมีพูดถึง Metaverse หลายรอบแล้วนะครับผมพูดตั้งแต่ตอนช่วงบล็อกที่มันพยายาม introduce ตัว SHIB มาตั้งแต่ตอน สามสิบเอ็ด มีนาเมื่อ มกรากุมภามีนาประมาณเดือนสามนะครับผมตั้งแต่เดือนสามนะครับผมประมาณหกเดือนก่อนนะเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะ alert มากซึ่งตอนนั้นผมก็เคยพูดไปแล้วนะครับผมหรือผมผมไม่ได้พูดว่าผมจำไม่ได้จริงๆนะสมองผมเริ่มเสื่อมแล้วต้องขออภัยด้วยไอ้แต่เคยพูดไปแล้วล่ะนะครับผมในช่วงเวลาเหรียญนะครับผมถามว่าในขั้นตอนขั้นตอนต่อไปที่เกิดขึ้นอะไรอ่ะที่มันจะทำให้เราได้เห็นนะครับ locking system อ่า locking system ของมันเนี่ยมันใช้ race คือสายจูงนะครับผมกับตัวชิโบชิก็คือ NFT นะครับผม ใช่ก่อน ที่มันเป็น Metaverse early ในการ Land Sale นะครับผมในตอนนั้นที่เราพูดกันไปนะซึ่งผมไม่ได้ซื้อนะต้องบอกก่อนนะครับผมเพราะว่าเอาตรงนะเราใช้เงินได้จำกัดนะครับผมเราไม่สามารถที่จะกวาดซื้อทุกอย่างได้ <laughs> ผมไม่ใช่วาฬนะถึงเป็น Maximalist แต่ก็ไม่ใช่วาฬนะผมยังตัวผมอย่างเงี้ยผมก็ซื้อแต่ชิปชิบะโทเค็นนะครับผมไม่ได้ซื้อเลสหรือโบนนะครับเก็บไว้ ก็ในช่วงเวลาที่มันปล่อยออกมานะครับผม มันก็มีโซนที่มันบอกไว้ครับผม silver โซน bit โซน diamond นะครับผมโซนมีหลายโซนมากที่เกิดขึ้นนะครับผมใน Shiba Army นะซึ่งในตอนที่มันปล่อยออกมานะผมทั้งตัว Metaverse Update ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยก็จะมีการอัปเดตต่างต่อเนื่องในส่วนของตัวชิบะนะผมที่ชัดเจนอยู่พอสมควรนะซึ่งทำให้เรามองเห็นว่าเอ้ยในอนาคตเนี่ยตัวชิบะเนี่ยจะทำอะไรได้บ้างนะผมทำให้เกิดพัฒนาอะไรขึ้นบ้างทำให้เราเห็นอะไรที่มีการจูงใจมากยิ่งขึ้นนะครับผมซึ่งจริงแล้วเนี่ยเราตอบไม่ได้หรอกครับว่าเอ้ยชิบะมันจะมีการพัฒนาที่แข็งแกร่งขนาดไหนนะครับผมผมก็ยังยังมองนะว่าชิบะเนี่ยอาจจะเกิดเติบโตขึ้นจนแบบแข็งแกร่งได้ในอนาคตนะครับผมแต่ปัจจุบันนี้ยังไม่ได้ถึงขั้นนั้นนะซึ่งถ้าเรามองถึงการเติบโตขึ้นของอ่า buy event นะครับผม bid event นะครับผมที่มันพยายาม bid ออกไปนะครับผมซึ่งพยายามมีคนซื้อนะก็ยังมีคนที่ได้รับประโยชน์นะครับผมไม่ได้มากขนาดนั้นนะต้องบอกก่อนนะ อย่างตัว Land Sale อย่างเงี้ยครับ Land อ่า Price ก็อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสอง อี ที เอช นะครับผมราคาก็ค่อนข้างที่จะโดดเด่นพอสมควรนะครับผมอาจจะโหดพอสมควรด้วยนะครับผมในส่วนทีมงานนะครับผมหลายๆคนที่เข้ามานะก็เป็นทีมงานที่แข็งแกร่งนะต้องบอกอย่างนี้นะผมเพราะว่าสองคนนี้ผมเคยพูดไปแล้วนะครับในในคลิปอ่าบางคนที่เป็น Metaverse Team นะจัดการทีมโดยเฉพาะจัดการรูปทรงโดยเฉพาะจัดการการผลักดันโดยเฉพาะ ซึ่งมองว่าไอชิบะในครั้งนี้ที่เป็น Metaverse shib Metaverse เนี่ยผมมองถึงรูปแบบที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดนะผมในการที่จะเข้าถึงคนนะครับผม ตัดเกมออกไปก่อนนะ <laughs> คือถ้าคุณถ้าคุณไปดูคลิปน็อกน็อกนะครับผมที่ผมต้องใช้เสียงนี้ใช่ไหม <laughs> คุณจะรู้ว่าจริงๆเกมโทรศัพท์มือถือแม่งเนี่ยไม่ต้องใช้เชี่ยอะไรเลยก็ได้นะเกมโง่ๆนะครับผมเกมที่แม่งไม่มีอะไรที่ต้องใช้นะครับผมมันก็สามารถเล่นได้นะซึ่งพอเราไปเห็น trailer ของเกมอ่าชิบะเนี่ยมัน สำหรับคนเล่นเกม traditional อย่างผมนะครับผมผมรู้สึกว่าและเป็นคนเล่นเกมการ์ดด้วยนะเล่นเกมการ์ดยูกิเลยนะผมรู้สึกว่ามันมันไม่ success ว่ะมันมันออกมาแล้วมันแบบ อีหยังวะอ่ะถ้าถ้าคุณเล่นเกมคุณจะเข้าใจผมนะครับผมว่าอีหยังวะไม่ตัดความเป็น maximalist ออก ผมแยกความจริง กับเรื่องงานออกนะครับผม <laughs> ไม่ใช่ขอไปผมผมแยกความชอบกับเรื่องงานออกนะต้องแยกให้ออกนะครับผม คือหลายคนอาจจะสงสัยว่าช่องเราไม่ค่อยกาวนะผมคือเราไม่ได้อยากรู้สึกว่าเราจะต้องกาวให้คุณไปซื้อเหรียญที่แบบเอองี่เง่าบัดซบหรือเหรียญส้นตีนหาเหวเว้นตะไลอะไรนะครับผมเพื่อที่จะให้คุณชิบหายนะผมซึ่งข่าวที่ผมอยากจะมาพูดกับคุณเนี่ยเหมือนกับเราอยู่ใน community เดียวกันเราเป็นพี่น้องกันเราคุยกันนะครับผมเพื่อที่ทำให้คุณเนี่ยมีความสุขมากขึ้นนะครับผมหรืออย่างน้อยที่สุดเนี่ยคุณได้รับรู้มันว่ามันมีอะไรบ้างปัจจุบันนี้นะครับผมซึ่งอันนี้เป็นจุดประสงค์หลักของผมนะผมอยากจะให้คุณเนี่ยรู้ว่ามันมีอะไรมันควรจะถอยไหมมันควรจะต้อง อยากจะสะสมแล้วของคุณไหมแล้วแต่คุณนะนี่เป็นสิทธิ์ของคุณนะครับผมแต่ผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยมีแนวคิดในการลงทุนที่ เป็นรูปแบบที่ชัดเจนคือมีกำไรปุ๊บขายมีกำไรปุ๊บขายคืออย่าเพียงแต่เก็บไว้จนมันกลายเป็นแบบศูนย์นะครับผมเหมือนลูน่าวิตามินซีก็ว่าไป การโล third floor นะครับผมแล้วก็มี New Box Update นะครับผมของ Metaverse นะซึ่งจริงแล้วเนี่ยตัว Metaverse เนี่ย Metaverse Metaverse เนี่ยค่อนข้างอัปเดตไปในไปในทางที่ดีนะสำหรับผมผมมองกันนะในคอนเซปต์นะครับผมซึ่งคอนเซปต์ที่เกิดขึ้นใน Discord เนี่ยมันก็จะเป็นแนวที่แบบว่า concept art นะครับผมก็คือแนวญี่ปุ่นชัดๆนะครับผมไม่มีอะไรที่มันถ้าอย่างนี้ไม่ใช่ญี่ปุ่นก็ไม่รู้เรียกหานอะไรแล้วนะครับผม ก็ค่อนข้างเป็นแนวออกผสมผสานอยู่นะแต่ก็ถือว่า คอนเซปต์ถือว่าสวยนะครับผม อย่างปัจจุบันนี้เนี่ย ล่าสุดตอนที่สิบเจ็ดนะครับมีการถ่ายวิดีโอนะครับผมในเป็นแคปชั่นนะครับ around นะครับผมรอบๆนะครับผมทำให้เป็นเกิด Metaverse ขึ้นมานะซึ่งอันนี้ค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะผมเพราะว่า Meta State เนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่มาร่วมงาน Capture นะผม ทรี ดี Holder นะไอตัว บี ที Studio เนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นเป็น Media Promote Art นะครับผมซึ่งค่อนข้างที่จะเป็นมี artist ที่ค่อนข้างแข็งแกร่งอยู่หลายคนนะครับแล้วก็ชิปเมดชิปชิปเมิร์ดชิปเมิร์ด ก็ถือว่าดีสำหรับสำหรับคนที่เข้าไปนะครับผมแล้วก็พยายามเรียนรู้จากมันนะสำหรับใครหลายคนนะครับผมที่อยากจะลองฝึกฝนนะครับผมหรืออยากจะลองเข้าสู่ Metaverse นะผมก็มองว่า Metaverse ตัวนี้ก็ถือเป็นอันหนึ่งที่น่าสนใจมากๆอีกอันหนึ่งนะครับผมแต่อนาคตเราไม่รู้ว่าเราไม่สามารถตอบได้ว่ามันจะเอามาแข่งขันได้หรือเปล่านะเพราะตอนนี้ยัง early อยู่ early มากๆนะครับผม Metaverse ดีอาจจะทำให้เหรียญราคาพุ่งนะครับผมนี่ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เราต้องมาจับตาดูกันไปนะครับผมประมาณนี้คร่าวๆกับ Shib Metaverse นะครับผมที่รวบรวมรายละเอียดตั้งแต่มีนาจนถึงปัจจุบันนะครับผมเรียกได้ว่าครบทุกองค์ประกอบนะครับผมไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ